เอาละครับวันนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับหลายคนถามผมมาเยอะมากว่าเอ๊ะกรรชัยเป็นกรดไหลย้อนปรึกษาผมมาเยอะมากผมเองก็มีกูรูเป็นตัวช่วยผมเหมือนกันผมก็ปรึกษาเขาเหมือนกันนะฮะวันนี้มาฟังพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเรื่องของกรดไหลย้อนนะครับกับกูรูคนนี้ฮะคุณ X ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
คุณ X นี่ก็ถือเป็นคนที่ให้ความรู้ผมเหมือนกันเรื่องของกรดไหลย้อนผมถามอย่างนี้ก่อนกรดไหลย้อนมันเกิดขึ้นได้ยังไงเอาสั้นๆง่ายๆ
ครับ สั้นๆเลยนะครับเกิดจากสองเรื่องครับพี่หนุ่มครับเรื่องแรกคือพฤติกรรมการกินอาหารกินจุกกินจิกกินไม่ตรงเวลากินอาหารย่อยยากที่แล้วที่สำคัญนะอาหารที่เรากินทุกวันนี้เป็นเน้นไปเป็นอาหารแปรรูปซึ่งกระเพาะต้องทำงานหนักย่อยยากครับอันที่สองครับคือความเครียดครับพี่หนุ่มความเครียดสะสมจากการทำงานพักผ่อนน้อยแล้วเดี๋ยวนี้คนจะเครียดทั้งวันนะครับเครียดปุ๊บมันจะลงกระเพาะพี่หนุ่มเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะเครียดลงกระเพาะปุ๊บมันจะไปกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยทั้งวันเลยครับพี่หนุ่ม
ครับ ครับผมแล้วไอ้พวกแก๊สเนี่ยฮะ
แก๊สตรงนี้มันเกิดจากกระเพาะของเราเนี่ยมันอ่อนแอลงครับต้นเหตุของการเกิดลมครับพี่หนุ่ม
มันไม่ได้ทำแก๊สอย่างเดียวมันเอาเป็นน้ำย่อย
เอาน้ำย่อยและกรดแก่ขึ้นมาด้วยครับ
กรดแก่ขึ้นมาปุ๊บมันก็ร้อนแสบไปถึง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อย่างผมเองเนี่ยเป็นในงงในเหงือกนี่กัดหมดเลย
ถูกต้องเลยครับพี่หนุ่ม
ต้องนอนอย่างนี้ผมอะทีนี้จะทำยังไงวิธีการที่จะช่วยเหลือดูแลตัวเองยังไงทำยังไงฮะ
ครับวันนี้ผมขออนุญาตสรุปสี่ข้อสั้นๆเลยครับพี่หนุ่มครับที่แบบจะทำให้คนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเนี่ยดีขึ้นครับหนึ่งก็คือนะฮะทำให้กระเพาะของเราเนี่ยแข็งแรงโดยที่กระตุ้นทำให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยกลับมาแข็งแรงกลับมาดีด้วยแล้วก็สมุนไพรของของไทยนะครับดีหลายตัวเลยครับผมยกตัวอย่างอาทิเช่นขิงเอยนะครับโสมเอยนะครับรวมถึงยังมีกระเจี๊ยบเขียวมีกล้วยดิบนะครับมีใบบัวบกน้ำผึ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้กระเพาะของเรากลับมาแข็งแรงได้ครับ
อ่า อ่ะเชิญครับ นั่นคือหนึ่ง
หนึ่งเลยครับข้อที่สองครับก็คือ
อ่า
ระบบลำไส้แปรปรวนหรือพูดง่ายครับร้อยทั้งร้อยคนกลุ่มนี้ครับมักจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกถ่ายไม่สุดครับพี่หนุ่มลมเกิดครับ
มันเน่าอยู่ในท้อง
ถูกต้องครับ <laughs> ข้อที่สามครับก็คือลมครับพี่หนุ่มปัญหาของกรดไหลย้อนคือลมที่สะสมมานานครับต้องระบายออกไปสมุนไพรไทยหลายตัวที่ดีมากที่ผมรีวิวมาทั้งหมดเลยฮะตัวเปปเปอร์มินต์กับ spearmint ดีมากครับข้อที่สี่ข้อสุดท้ายเลยครับความเครียดที่สะสมมานานครับคนกลุ่มนี้เครียดมากครับแล้วกล้ามเนื้อมันจะหดเกร็งอย่างเงี้ยครับพี่หนุ่มตัวงอหดเกร็งระบบการทำงานของกระเพาะลำไส้ก็จะยิ่งแย่ลงครับเพราะเนี้ย มันต้องคลายตัวทำกิจกรรมเช่นออกกำลังกายนวดทำสปาฝึกสมาธิแล้วก็สมุนไพรที่ช่วยได้ดีนะครับคือเปปเปอร์มินต์กับ spearmint ตัวนี้ก็จะคลายกล้ามเนื้อได้ดีครับ